สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Driver นะครับ ของเครื่องปริ้น Brother รุ่น เอ็ม เอฟ ซี เจ สองสามสี่ศูนย์ DW วิธีการลงก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ อย่างเช่น เจ สองเจ็ดสี่ศูนย์ เจ สามห้าสี่ศูนย์ เจ สามเก้าสี่ศูนย์ วิธีการทำก็เหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้จะอธิบายการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ของปรินเตอร์เข้ากับสัญญาณ Wireless ของเรานะครับ สัญญาณ Wi-Fi ของเรา สำหรับในออฟฟิศหรือว่าสถานที่ที่เราจะใช้ทำการ Connect แบบ Wi-Fi หลายตัวนะครับ เราต้องเข้าไปตั้งค่า Wi-Fi ในปรินเตอร์ก่อนนะครับ โดยที่เข้าไปที่นี่ครับรูปที่เป็น Wi-Fi ตรงนี้ กดเข้าไปครับ แล้วก็ Setting นะครับ หาคำว่า Find Wi-Fi Network ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีหลายตัว หาคำว่า Find Wi-Fi Network กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะค้นหา เอส เอส ไอ ดี ก็คือชื่อ Wi-Fi ของเราที่อยู่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนหาดู อันนี้เราจะต่อไปที่ Tiger สองจุดสี่ จี ตรงนี้ครับ รับได้ สองจุดสี่ นะครับ ตรงนี้ อ่า สองจุดสี่ จี แล้วกดโอเคนะครับ อ่า เลือกก่อนนะครับ กดโอเค อ่า อันนี้ใส่รหัสนะครับ เป็นรหัส Wi-Fi ของเรานะครับ เป็นรหัสของ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับ อ่า ก็สามารถใส่ได้เลย โอเค แล้วก็พอใส่เสร็จนะครับ กดโอเคครับ อ่า ระบบก็จะบอกว่า connection successful อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ กดโอเค อ่า ตัวนี้ก็คือ Wi-Fi เราต่อแล้ว พอเรา back กลับนะครับ ไปที่หน้าจอแรกก็คือ สัญลักษณ์ Wi-Fi นี้จะเกิดขึ้นโดยที่ไม่มี กากบาทนะครับ แต่ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะเป็นตัวสีเทา อันนี้ก็คือต่อเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะไป ที่คอมพิวเตอร์เพื่อดาวน์โหลด Driver มาติดตั้ง นะครับ และตอนนี้คือ Wi-Fi เราเตอร์รู้จักกับปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ทำการดาวน์โหลด Driver ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาติดตั้งนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็เลือกไปที่ ตัวนี้นะครับ Driver นะครับ พิมพ์ Driver เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เจ สองสามสี่ศูนย์ DW นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมาที่ ตัว Driver นะครับ ดาวน์โหลดเป็นแบบประเทศไทยคือตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า เลือกระบบปฏิบัติการของเรานะครับ เป็น Mac เป็น Windows เลือก Windows นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะค้นหาเองนะครับว่าเป็น Windows อะไร Windows สิบเอ็ด Windows สิบ สามสิบสอง หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ระบบเลือก แต่ถ้าไม่เลือกเราก็สามารถดูได้ว่าของเราเป็น Windows อะไรเราก็เลือกตามได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรากดตกลงนะครับ อ่า ก็จะมาในหน้านี้ให้เราเลือกแบบ Full Package นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะได้เต็มหมดเลย จริงๆใช้สองตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าบางฟังก์ชันอาจจะได้ไม่ครบนะครับ เลือก Full Package แล้วกดยอมรับครับ อ่า คราวนี้ตอนนี้จะเป็นการดาวน์โหลดละ อ่า อ่า ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ หลังจากเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เอาเมาส์เข้าไปคลิกนะครับ อ่า ก็เลือกตัวแรกนะครับ ที่เราดาวน์โหลดนะฮะ วาย ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ อ่า เนี่ย เครื่องก็จะทำการ setup ลงเครื่องไปเลย อ่า อืม รอสักครู่ครับ อ่า มาหน้านี้นะครับ ภาษาของเราประเทศไทย อันนี้ก็คือถูกต้องครับ กดถัดไปครับ ตัวนี้ฉันยอมรับนะครับ คือยอมรับสิทธิ์ แล้วก็กดต่อไป อ่า มาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกการเชื่อมต่อ เราจะเลือกแบบไหนนะครับ ระหว่าง Wi-Fi อันนี้ก็คือแบบไร้สาย Network ก็คือใช้สายแลนนะครับ เพราะรุ่นนี้ใช้แลนใช้สายแลนได้นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็คือต่อแบบธรรมดา ในที่นี้จะอธิบายแบบ Wi-Fi ก่อนนะครับ อ่า เนื่องจากว่าเราเลือก Wi-Fi เสร็จนะครับ อ่า แล้วกดต่อไปครับ อ่า เนื่องจากว่าตัว Wi-Fi เนี่ย เราเซตเข้าไปที่ตัวปรินเตอร์แล้ว คือตอนนี้รู้จักกันระหว่างเราเตอร์กับปรินเตอร์แล้ว พอเราค้นหาจะมีชื่อตัว ปรินเตอร์ขึ้นมาเลยนะฮะ แค่เราค้นหาเฉยๆนะครับ ถ้าค้นหาเฉยๆก็จะขึ้น ตัวนี้ตัวคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกับตัวปรินเตอร์ด้วยนะครับ มันจะได้เป็นวงแลนเดียวกัน ถ้าใช้คนละตัวก็จะมองหากันไม่เจอนะครับ อ่า ตอนนี้เราหาเจอแล้วครับ เราก็เลือกไปที่ปรินเตอร์เลยครับ เสร็จแล้วกดต่อไปครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะแนะนำการเชื่อมต่อต่างเป็นมาตรฐานนะครับ ตกลงต่อไป โอเค ตัวนี้ก็จะรอนิดนึงครับ ในการเชื่อมต่อ แล้วก็ลงไฟล์ต่างๆ อาจจะใช้เวลานิดนึง อ่า ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาที่หน้านี้ เราก็กดติดตั้งไป นี่ก็โอเค อันนี้เป็นการติดตั้งการจัดการเอกสารต่างๆ ไม่ลงก็ได้นะครับ ตัวนี้ เราจะข้ามเลยก็ได้ ตัวนี้เป็นทางด้านของซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ จะลงหรือว่าเราจะไม่ลงก็ได้ สามารถทำได้หมด อ่ะตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ กดโอเค แล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ติดตั้งซอฟต์แวร์พร้อมที่ใช้งานแล้วนะครับ กดเสร็จ ตรงนี้ก็ Brother สแกน อันนี้ไม่ต้อง ก็ไปเช็คที่ Device and Printer นะครับ ไปที่ Control Panel แล้วก็เลือก Device and Printer นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Device Printer and Scanner นะฮะ นี่นะครับ เราเข้ามาในหน้าของ Printer and Scanner ก็จะเจอตัวนี้ครับ Driver กด Add เข้าไปครับ นี่นะ ก็จะเป็นตัวนี้ Brother MFC-J สองสามสี่ศูนย์ Add Printer แล้วก็จะครบเป็น Ready ใช่ไหมฮะ อันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็สามารถสั่งพิมพ์ได้ สมมติว่าเราคลิก เนี่ย ตัวนี้ แล้วก็สั่ง Print Test Page อ่า อ่าตัวนี้ก็ทำงานได้แล้วครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย อันนี้ก็จะสามารถไปที่ property ต่างๆได้นะครับ preference ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะเป็นกระดาษแบบไหนพิมพ์ เอ สี่ ไร้ขอบธรรมดาโฟโต้นะครับ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้ เป็นการติดตั้ง Driver สำหรับ Wi-Fi นะครับ ย้ำนะครับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ต้องใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกับตัวปรินเตอร์ที่เราลงไว้นะครับ ก็จะเจอเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้ โอเค อันนี้ก็ test เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน อลองทำดูครับ